สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันพุธที่ 4 สิงหา 64 นะครับ ทุกท่านครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผู้ประกันตนม33 ใน 9 กิจการใน 10 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับที่เป็นจังหวัด 10 จังหวัดแรกเลยนะครับที่มีการประกาศล็อกดาวน์นะครับ ก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ นะครับที่ผูกไว้กับเลขประชาชนหลายท่านก็ทยอยที่จะได้รับเงินแล้วใครที่ยังไม่ได้รับนะครับก็ยังมีเวลาอีก 2 วันนะครับที่ทางประกันสังคมเขาก็จะทยอยโอนเงินให้นะครับหลายท่านก็เกิดข้อสงสัยว่าแล้วมีหลักเกณฑ์อย่างไรในการจ่ายก่อนจ่ายหลังนะครับ ล่าสุดนะครับผมมีข้อมูลจาก Facebook Page เรื่องเล่าเช้านี้นะครับได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการที่ประกันสังคมได้มีการเปิดเผยหลักเกณฑ์นะครับว่าการจ่ายเงินนะครับใครได้ก่อนได้หลังนั้นเป็นการเรียงตามเลขประชาชนนะครับซึ่ง ก็มีรายละเอียดทั้ง 3 วันว่าเลขประชาชนเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับจะได้เงินในวันที่ 4 คือวันนี้และ เลขชุดไหนได้วันที่ 5 เลขชุดไหนได้วันที่ 6 นะครับ ก็จะเรียงอย่างนี้นะครับสำหรับวันที่ 4 สิงหาวันนี้นะครับ ท่านที่บัตรประชาชนนะครับ ขึ้นต้นด้วย 10 นะครับ2หลักแรกนะครับ10 ไปจนถึง 16 นะครับ ต้องลงไปที่หลัก ท้ายๆด้วยนะครับเริ่มที่ 10 ไปจนถึง 16 นะครับประมาณนะครับ จะโอนเงินในวันนี้นะครับ ซึ่งถึง 16 เท่าไหร่ก็คือถึง 16 20 4000 23 แล้วก็ 3 ตัวหลังก็คือเป็นเลข แต่ละคนไปนะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการโอนเงินของผู้ที่เลขประชาชนขึ้นต้นด้วย 16 ต่อนะครับก็คือ 1620 4000 23 แล้วก็ต่อเนื่องจากวันนี้นะครับ และจะโอนไปจนถึงผู้ที่มีบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วย 34 60 700 773 นะครับหรือสรุปง่ายๆคือว่า อย่างนี้ก็ได้ครับอาจจะถ้าพูดเป็นหลักอาจจะเข้าใจยากนะครับเอาง่ายๆก็คือวันที่ 4 วันนี้ก็คือบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วย 10 ถึง 16 โดยประมาณแล้ววันที่ 5 ก็คือบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วย 16 ถึง 34 นะครับ และวันสุดท้ายวันที่ 6 ก็คือบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วย 34 ไปจนถึง 89 นะครับนี่คือหลักคร่าวๆนะครับ ก็สรุปแบบนี้แล้วกันนะครับว่าผู้ที่อยู่ในม33 ใน 10 จังหวัดก่อนนะครับ จะได้รับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับโดยจะมีการโอนเงินนะครับ แบ่งเป็น 3 ชุดนะครับผู้ที่บัตรประชาชน 10 2หลักแรก 10 ถึง 16 ก็จะวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ต่อ 16 ถึง 34 แล้ววันสุดท้ายวันที่ 6 ก็คือ 34 ถึง 89 นะครับคร่าวๆส่วนรายละเอียดของข่าวนี้ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดว่าบัตรประชาชนที่เป็นหลักลึกๆนะครับจะรันไปจนถึง เลขเท่าไหร่ต่อ ต่อแต่ละวันนั่นเองนะครับ ก็ขอ แจ้งนะครับสำหรับผู้ที่กำลังรอนะครับว่าของตนนั้น จะได้วันไหนนะครับ ส่วนอีก 3 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามา ก็แจ้งไว้แล้วว่าโอนวันที่ 9 สิงหานะครับ ส่วนม39ม40 ที่อยู่ใน 13 จังหวัดคร่าวๆคือ 24 สิงหา ส่วนอีก 16 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามานะครับกำหนดการก็จะตามมาหลังวันที่ 24 สิงหา ก็จะสรุปเป็นภาพรวมไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ